เรียนคนเดียวให้ผ่านก่อนค่ะ ทำให้เพื่อนมันดู บางคนบอกว่าไปชวนแล้วครูเขาก็ไม่อยากมาเรียนกัน ช่างมันค่ะ ทำให้เพื่อนมันดูค่ะ ว่าเราจะเป็นยังไงบ้าง ส่วนน้องบิ๊กโบนะคะ มาดูตั้งแต่คลิปที่วันสอนไลฟ์สดครั้งแรกค่ะ แต่ไม่ได้นำพา ครูเริ่มเมื่อยแล้วค่ะ <laughs> มาดูมาเรียนเกือบทุกคลิปแหละ ไลฟ์สดเนี่ยมาเข้าเกือบทุกคลิปแหละ คือคนที่มาเข้าไลฟ์สดวันทุกวันนะคะ สิ่งที่วันอยากได้ก็คือ เวลาวันเข้าไปดูคลิปพวกคุณบ้าง พวกคุณต้องออกมาจาก 10 20 30 40 มันคือกำลังใจให้กับครูค่ะ มันเป็นกำลังใจมากกว่าสติกเกอร์ มากกว่าค่าสมาชิกอีกนะคะ ถ้าวันเห็นว่าใคร inbox มาหาวันว่า ครูครูได้เพิ่งได้พลูเป็นครั้งแรก ครูครูได้พลูติดต่อกัน 4 ครั้ง น่ะ มันจะเป็นกำลังใจให้วันมากๆเลยค่ะ แล้วใครก็ตามที่ฟังอยู่ ต้องเอาไปใช้ด้วย ฟังอย่างเดียวเหมือนบิ๊กโบ ไม่มีประโยชน์ ฟังหูซ้ายทะลุหูขวามาให้ครูด่าอีกแล้วนะคะ ถ้าฟังอย่างเดียวไม่ทำ เราจะไม่เห็นอะไรนะคะ ก่อนที่เราจะเริ่มทำตามวัน สิ่งต่อไปที่วันอยากให้ทุกคนดูก็คือ ยอดวิว real time เราต้องจดสถิติของตัวเองไว้ค่ะ ว่าวันนี้ยอดดู real time ของเราคือ 44,000 วันไม่ลง short clip นะคะ เพราะ short clip ไม่ได้เงิน เพราะฉะนั้นยอดวิว 44,000 ของวันมันเป็นรายได้หมดเลยค่ะ เพราะมันไม่มียอด short clip มาบวก บางคนที่ทำ short clip อยู่ ยอดวิวตรงนี้มันจะบวกกับ short clip ด้วยนะคะ คือ short clip มันจะมียอดวิวที่สูงมากแต่เราไม่ได้เงิน วันแนะนำช่องที่กำลังเก็บเหรียญอยู่ คือผ่านมาตรฐานการเข้าร่วมโปรแกรม partner แล้ว ให้หยุดลง short clip ค่ะ ลงบ้างบางครั้งให้สนุก เพราะว่ายอด short clip กับยอดสถิติตรงนี้เราจะได้เห็นชัดว่าเราจะได้รายได้เท่าไหร่ มาตรฐานการจ่ายของ YouTube นะคะ ก็คือ 1,000 วิวเท่ากับ 1 เหรียญค่ะ มาตรฐานทั่วๆไปเลยนะคะ คือเป็นอัตราโดยเฉลี่ยนะ ก็คือบางช่องอาจจะได้สถิติที่ YouTube แจ้งอาจจะได้มากกว่า 1 เหรียญ แต่โดยทั่วๆไปแล้วค่ะ คือคิดให้ตัวเองสบายใจก็คือ 1,000 วิวเราจะได้ 1 เหรียญ 40,000 วิวตรงนี้วันได้ 40 เหรียญค่ะ วันเคยบอกทุกคนแล้วว่าวันน่ะเป็นคนที่รู้อยู่แล้วว่าเดือนนี้วันจะได้กี่บาท ยอด real time คือ 2 วัน เพราะฉะนั้น 40 หาร 2 ค่ะ เพราะฉะนั้น 1 วันเราจะได้ 20 เหรียญ อันนี้เป็นมาตรฐานช่องมาดามบ้านนาสวีเดนนะคะ อันนี้เรียกว่ามาตรฐาน เงินเดือนเดือนนี้ต้องได้เท่านี้ ถ้าได้มากกว่านี้ถือว่าเรามีคลิปปัง แต่ถ้าเราไม่ปังเราจะได้เท่า ก็ 30 คูณ 20 เท่ากับ 600 มาตรฐานช่องวันตอนนี้คือรายได้เดือนละ 600 เอ้าครูแล้วทำไมตรงนี้มันถึงได้ 700 ขอโทษนะคะ อันนี้วันเปลี่ยนเป็นตลอดชีพ แต่ตรงนี้เดือนนี้ของวันได้ 779 แล้ว แล้วทำไมเดือนนี้ถึงได้ 779 อันนั้นเราเรียกว่ากำไรค่ะทุกคน ทุนของ ต่อเหรียญ ถ้าเราได้ 700 เนี่ยถือว่าเป็นกำไร วันคิดว่าเดือนนี้วันน่าได้เท่านี้แหละ 750 น่าจะได้ 750 เพราะว่ายอดมันจะตัดวันที่ 12 ใช่ไหม วันนี้วันที่ 12 ละ น่าจะได้เดือนนี้น่าจะได้รายได้ 750 เท่านั้นนะคะ นี่คือกำไร เพราะฉะนั้นเราจะรู้ด้วยตัวเองค่ะ พอเรารู้ตรงนี้ไหน นักเรียนวันที่กำลังเก็บเหรียญอยู่นะคะ ไปดูยอดรวมของตัวเองค่ะ ถ้าสมมุติว่าของเราเป็น 1,000 สมมุติของป้าอ้อย มียอดรวมโดยรวมตรงนี้เป็น 1,000 แสดงว่าช่องป้าอ้อยเนี่ยจะได้รายได้ต่อวันอยู่ที่ 0.5 ค่ะ เพราะสถิติตรงนี้อย่าลืมนะคะว่ามันคือ 48 วัน ถ้าได้ 0.5 ก็คือ 2 วันต่อ 1 เหรียญ เดือนหนึ่ง 30 วันเราจะได้ 15 เหรียญ เราจะรู้มาตรฐานของตัวเอง เราจะรู้ทุนของตัวเองว่าเราได้ทุนแล้วนะ 15 เหรียญเดือนนี้ขอเพียงเราออกคลิป 30 วัน 30 คลิป แต่ถ้าเราได้มากกว่า 15 เหรียญมันคือกำไร พอเราจดสถิติเราไว้ แล้วเราก็ทำตามที่วันบอกนะคะ แล้วเราจะเห็นทุกอย่างเป็นสถิติที่มันเพิ่มขึ้น แม้แต่เหรียญมันก็เพิ่มขึ้นค่ะ เคยได้ลูกศรสีแดงแล้วค่ะ แต่ทำตามอาจารย์มันหายไปแล้วเป็นสีเขียวแล้ว เยี่ยมมาก ที่ป้าสุได้สีแดงก็เพราะว่าช่องป้าสุนะคะ ออกคลิป